ดีจ้า <laughs> มาแลงพ้อกันประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้อง ฟ้าวอั่นเข้าป่าหลังบ้านนี่ล่ะไปสิพาไปเก็บเห็ดสิได้จักดอกมื้อนี้พี่น้อง เข้าป่าเก่าพี่น้องจ๋า บรรยากาศยามมื้อแลงลูกมาเก็บเห็ดดอก อืมไปก่อนขอเห็ดแหน่เด้อบ่ได้มาไอ้ดอกไปก่อน ดอกแรกแหกมันพี่น้องยังมีให้เก็บอยู่เห็นว่าก็ได้ อืม เริ่มตั้งแต่มื้อนี้ไปเห็ดสิเริ่มวายพี่น้อง เริ่มวายแล้วเห็ด อันนี้เก็บไปให้หมู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้เด้เห็ดสิเริ่มวาย เพราะว่าสภาพอากาศสภาพ อันนี้พี่น้อง แน่นอยู่ยังเอาได้อยู่ เบิ่งดอกนี่เอาได้อยู่ ยังแน่นอยู่พี่น้อง ต้องตบเบิ่งซะก่อนว่าเอาได้หรือบ่เอาได้ถ้าเอาบ่ได้ก็คือบ่ต้องเอาพี่น้อง ก็เอาได้ ยังพอเอาได้ หัวขาวอยู่พี่น้องดอกมันนึงหั่น คือสิบ่เอาอันเดี๋ยวสิเอาถิ้ม บ่ได้แม่นว่าตั้งใจสิเอาเด้อว่าอันนี้แล้วคือคิดว่ามันสิพอมีเก็บเต็มกระตาอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิไปตัดขายเบิ่งเด้อ ตัดขายเบิ่งบาด ไปหาซื้อมีดแล้วพี่น้องบ่มีมีดอัน โอ้ย เอา เอานี่เอาก็เอาเอา เดี๋ยววางไว้ก่อนเด้อพี่น้อง เสียดาย เก็บไปหลายๆนั่นพี่น้องโอ้ยมาเสี้ยนดินค่ะ เสี้ยนดินพี่น้อง เก็บไปได้หลายนั่นพี่น้องไว้ให้หมู่แหน่แบ่ง อันฝรั่งฝรั่งแหน่ พี่น้องจ๋าบ่พอกันกินดอก ข้อยก็บ่ค่อยได้ไปไกลปานใดพี่น้องอยู่แต่บ้าน แฟนเพิ่นก็ยากลูก เพิ่น บ่ได้ให้ขับรถไปอีกป่าหนึ่งมันก็พอได้เก็บนี่แหละ เพราะว่าแถวบ้านมันมีแต่ป่า ให้ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่บางทีเพิ่นก็ให้เงินแหน่ให้แนวกินมาแหน่ แบ่งกันไป พี่น้อง อืมดอกหนึ่ง เห็ดเริ่มวายพี่น้องก็เลยอั่น ก็เลยว่าอั่น อาทิตย์นี้ สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งซุมื้อเดะ เห็ดเริ่มวายบาดสิท่าไปเก็บเห็ดดำ คันมีเวลาสิไปเก็บเห็ดดำพี่น้องบ้าน โทษเด้อ บานเด้ มันเกิดอยู่เด้พี่น้องบ่แม่นมันบ่เกิดเด้ เชื้อสะปงสปอร์มัน ว่าพี่น้องไปอีกจักหน่อย บรรยากาศโอ้พุ่นนี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวดอกพุ่นก่อนพี่น้องค่อยสิบ่ ตัดคลิป มันก็พอมีได้เก็บอยู่มันก็สิเริ่มวายแล้วเด้พี่น้องที่ว่าเว้าให้ฟัง อึ๊บ สองดอก พี่น้อง แม่นเน่าซะบ่ล่ะ อืม สิ โยนให้กวางกินสองดอกนี่พี่น้องปั๊บปั๊บ อีกดอกหนึ่ง สิตัดกาไปเลยพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ไปก่อนเด้อเอามีดก่อน <laughs> ขาดตอนนั้นนี่ เอ้อข้อยเป็นคนตลกพี่น้องอืมเบิ่งแบบตลกมันก็ตลกสนุกสนานเบิ่งแบบมันซีเรียส ซีเรียสเพลินดีเด้อพี่น้อง คลิปข้อยเพลินดีข้อยคิดว่า แบบธรรมชาติง่ายๆง่ายๆสองแม่ลูก เสือมันก็เฟินก็สิได้กินอีกอยู่เดะนี่เนาะ เสียนดินเริ่มอัน นี่ล่ะพี่น้อง เสียนดินเริ่มอัน กินเข้าไปล่ะ เห็ดทางข้อยยอมรับว่างามอีหลีพี่น้อง เพราะว่าดินอยู่นี่มันแน่น อืม เห็ดงามๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง หวานกันเด้อ อื้อไปอีกจักหน่อยพี่น้องไป งามแต่เห็ด ตะกอกงามเลย โทษตัดขาไปเลยพี่น้องค่ะ บนต้น <laughs> กาตอน อยู่ดอกหนทางนี่เอ้า คือว่าเป็นจั่งซั้นน้อบานแมง พี่น้อง แมงแมงแมง ต้องตัดนะพี่น้องถ้าเอาไปนี่ก็คือ มันไปกินหมู่เลยเด้พี่น้องต้องฟ้าวไปเฮ็ด ลวกไว้เลยพี่น้องจ๋า อืม เพราะว่ามันเริ่มสิวายแล้วมันก็เลยอั่น นี่ นี่ได้ส่ำนี่เอาส่ำนี้เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวแท้ เป็นขาลาย ออกน้ำตาลพี่น้อง ดอกนั่นพี่น้อง หมู่เพิ่นมักมักเพิ่นเอาไปอันหมกเด้พี่น้อง หมู่ข้อยน่ะเพิ่นเอาไปหมกเด้ อืม ลวกก็บ่พอ อันแบ่งกัน กินพี่น้อง ข้อยเป็นคนมักมักเก็บไปให้หมู่กิน อีหลี บ่ค่อยได้ขายดอก อันผู้นั้นผู้นี้เอาอัน แนวอัน มาแลก ผู้ที่เพิ่นอั่นเก็บขายคือเขาเจ้าอั่นล่องล่องไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้พี่น้อง มันเน่ามันเน่า เห็ดเริ่มเน่า ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ฝรั่งบ่เห็นเด้อจั่งซี้ <laughs> มีแต่คนไทยนั่นล่ะจั่งเห็น อืม ฝรั่งมันบ่เห็นเดะล่ะ เขาเจ้าบ่มามุดพร้อมบ่มาก้มพร้อม เห็ดเริ่มอั่น สิวายลงพี่น้อง เริ่ม เริ่มวายเริ่มอันนี้แล้วเห็ดน่ะ เพราะว่าอั่นมันเข้าฤดูกาล สิหน้า เอ้า หน้าหนาวแล้ว เอาได้อยู่พี่น้องเดี๋ยว เอาได้อยู่ หน้าลงหน้าแลเริ่มวายเน่าพี่น้อง เลยเว้าให้ฟัง เห็ดเริ่มวาย อือ มีแต่เห็ดเน่าอันนี้เบิดพี่น้อง แต่ว่าก็พอมีเล็มให้ ให้เล็มเก็บพี่น้อง อืม เห็ดเน่าหมดแล้ววายหมดแล้ว มื้อนี้คืออาจสิเป็นมื้อ สุดท้ายบ่หรือจั่งใดแหละ เห็ดผึ้งนี่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนี่ เก็บไปแบบนี้พี่น้อง ลวกไว้ให้หมู่ ลวกไว้ให้หมู่เลยบ่ต้อง เมือเรือนก็บ่ต้องเฮ็ดอั่น ให้เห็ดมันยากพี่น้อง มีเวลาตัดจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปเลย ฝรั่งเขาบ่ได้มาอั่น <laughs> คือว่าน่ะฝรั่งเขาบ่ได้นะ มานั่งอั่นเฮ็ดคือเราดอกพี่น้อง อือ ต้องชำนาญอีหลีเดะมันสิ ปาดมือเจ้าของเดะพี่น้อง อือ ปาดมือเจ้าของนะ อือ เห็นคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าอัน บอกอัน หมู่อันกบ อิหยังเกาะเฮ้ออันกบ กบหลุมเห็ดพี่น้อง มันก็บ่ได้เสียหายอิหยังพี่น้องเนาะอันเราเว้าให้กันฟัง การกลบหลุมเห็ดมันก็มีหลายวิธีพี่น้องตั้งแต่สมัยโบราณล่ะ บ้านเราเพิ่นว่าเชื้อมันยังบ่ตายมันก็เกิดอีก อืม สมัยโบราณแล้วแต่คนเชื่อดอกพี่น้อง ของข้อยหว่านไปนำหมู่นี้ก็คือหมายถึงว่าให้เชื้อมัน อัน เชื้อเห็ดมันสิอยู่นำสปอนพี่น้อง อืมข้อยนี่เปิดใจเบิดซุคนพี่น้องคอมเมนต์ได้อันนี้ได้เด้อพี่น้องจ๋าบ่มีปัญหาอิหยังสำหรับข้อย เบิ่งเพื่อความสนุกสนานพี่น้องเบิ่ง เห็ดวายเริ่มวายแล้วพี่น้องพามาเบิ่งค่ะ โอ้เห็ดไข่เอาเห็ดไข่ก่อนพี่น้องเห็ดไข่เห็ดไข่นะไม่ใช่เห็ดเรา พี่น้องเห็ดไข่ เห็ดไข่ อย่าเผาเวียนหัวมึงนะพุ่นนะ อันนี้เห็ดอันกินบ่ได้นี่เขาเจ้า นะ วายหมดแล้วพี่น้องสิไปอีกจักหน่อยก็จั่งสิเมือพี่น้องเห็ดผึ้งน้อยเห็ดผึ้งเกาลัด สิไปเก็บอันช่วงนี้แล้วมันออกสิไปเก็บมื้ออื่นพี่น้อง มักอยู่ เห็ดอันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดนี่พี่น้องหรือเห็ดเผึ้งน้อยนั่นล่ะ กินได้พี่น้อง เพิ่นยังมี อัน ลูกเพิ่นนะ ได้คำหนึ่งโอ้ บ่ได้ซ้ำอืม เบิ่งพี่น้องก็สิให้เบิ่งเห็ดไส้เดือน กินได้เด้อพี่น้องนี่แบบนี้ นี่เห็ดไส้เดือน เก็บให้เบิ่งซื่อๆแต่ว่าบ่บ่เอาดอกพี่น้องบ่มีตู้สิใส่นี่เห็ดไส้เดือนเห็ดขี้ไก่เดือนบ้านเราน่ะแซ่บแซ่บเอาไปนึ่งแฮ่งหอม กินได้ค่ะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ดอกหนึ่งน้อยๆพอค่ะ ไปเอาดอกมันก่อน โอ๊ยเน่า <laughs> ขอโทษค่ะ ค่ำไวไวพี่น้องเพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาว ค่ำไว ค่ำไวคือหยังนี่พี่น้อง มันหลีอยู่แท้ ขึ้นมาซะโดยดีต้องออกอยู่พี่น้องตะหักกระเดือกกระดอ มันซ่องเห็ดเบิดแล้วล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิดอีหลีละเบิ่งทรงเพราะว่าย่างหลายแล้วก็บ่บ่เห็นปานใดนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องจ๋า มีแต่เห็ดเน่าเบิดพี่น้อง ดอกสุดท้ายค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋า มาเก็บหมากอันนี้ต่อพี่น้อง อืม blackberry โอ้ยส้มแท้ อืม ส้มหวาน หวานอมเปรี้ยว อืม ถ่ายท้องดีดีเด้พี่น้องเนี่ยหมาก เอาไปขายนำห้างก็มีอยู่ อืม หลายอยู่แถวข้างบ้าน คือมันเกิดก็ยังมีอยู่ ซุมนี้ พอดีกิน เฮ็ดได้มื้อนี้พี่น้อง เรียบร้อยอัน สิผัดอัน ใส่น้ำมันหอยแหน่แล้วก็ พริกแกงกินแหน่พี่น้อง เฮ็ดอันนี้เฮ็ดง่ายง่ายเดะบ่ได้เฮ็ดยาก อืม ก็เลือกเอาขาวเอ็มพูนเลือกเอาแต่อัน มันเริ่มบายคือว่าเนาะ อืม เริ่มบายเริ่มอันนี้แล้วพี่น้อง สิเหลือแต่เห็ดดำบัดนี้เห็ดอัน เห็ดอันนี้น่ะอันล้างดีดีพี่น้องอัน ผัดเลยก็ได้มันบ่เป็นหยังมันบ่มีพิษ อืมผู้ลางคนเพิ่นก็ลวกน้ำหนึ่งพี่น้องแต่ว่าสำหรับข้อยข้อยบ่เป็นหยังเพราะข้อยเคยกินมาโดนพี่น้อง หือ เคยกินมาโดน นะพี่น้อง เดี๋ยวสิอั่นผัดใส่น้ำมันหอยจักหน่อย สิไปกินที่ทำงานพี่น้องจ๋า แจกไปนำหมู่นำ อันข้างบงข้างบ้านผู้ตงผู้เฒ่านะ อืมเอาไปให้เพิ่นเพิ่นเอาผู้ละห้าดอก สามดอกสี่ดอก อืม ฝรั่งเขาบ่เอาหลายเขาบ่กินเด้ขาพี่น้องเขาเอาแต่ดอก ฝรั่งน่ะ ขาฉันตัดเอาไว้นะเพราะว่าฝรั่งมันบ่กินอั่นขาเห็ดกินแต่ดอก อีหลีเขาสิกินแต่ดอก